สวัสดีครับ ผมมาแบบ ไม่ไม่นานนะครับ เนี่ยก็เป็นฉากใหม่นะฮะ <laughs> พยายามหัดทำอยู่นะฮะ สมมุติเป็นหน้าเต็มอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็ ผมทำเองอ่ะเขาเรียกไอ้ข้างบนขวาเนี่ยเขาเรียกว่า overlay ใช่ไหมครับ ถ้าเอาออกไปเนี่ยมันก็จะ เห็นคำว่า live แล้วก็ข้างล่างส่วน วิวข้างหลังเนี่ยนะครับ ถ้า สมมุติเอาออก เรียลอ่ะแล้วเข้ามาอีกที ก็วิจารณ์วันนี้ครับ คือ คือว่าอะไรอ่ะ เรา ถึงเราไม่ใช่หมออ่ะ แต่เราก็พูดเรื่องวัคซีนได้ไหม นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ พอ มันก็มีข่าวอย่างนี้ตลอด คนก็ยังกลัว แล้วก็ผมก็ยังกลัวนะ พูดตรงๆนะครับ ทุกคนก็กลัวที่จะติดเชื้อทั้งนั้นแหละ นะ แล้วก็มันก็ต้องถามได้เนี่ยฮะว่าเอ้ยทำไมประเทศอื่นเนี่ยใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยอย่างออสเตรเลียนะครับแอฟริกาเขามีข่าวเรื่องการระงับวัคซีนอย่างเนี้ยเราก็ต้องถามได้ว่าเออวัคซีน แอสตราเซเนกามันดีจริงไหมนะครับ นักการเมืองผู้ที่มีหน้าที่ต่างๆเขาก็ต้องตอบได้อะ อ่ะ Bangkok Post รายงานว่าอะไรครับ Bangkok Post รายงานว่า เอ่อ Lao on Monday received นะครับ Monday ก็วันนี้สิ received นะครับ three hundred thousand dose uh, doses of a a COVID nineteen vaccine produced by Chinese pharmaceutical giant Sinopharm media in the two countries reported นะครับ ก็ก็แปลว่าประเทศลาวอ่ะเขาได้รับวัคซีนแล้วอ่ะ สามแสนโดสนะครับ จากบริษัทยักษ์ใหญ่ของเอ่อประเทศจีนชื่อซีโนฟาร์มอย่างเนี้ยก็ต้องถามได้ว่า แล้วเมื่อไหร่ คนไทยจะได้ใช่ไหมครับก็ต้องถามได้ถูกไหมฮะ คุณเป็นนักการเมืองอ่ะผมไม่พูดชื่อแล้วกันคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็น มนตรีคือคนรัฐก็คือตัวแทนของรัฐใช่ไหมฮะแล้วคุณจะแบบ เอ้ยอย่าพูดมากอย่าอะไรอย่างเนี้ยแบบ ไม่รู้เรื่องก็เอาก็ไม่รู้เรื่องไงเขาถึงถามเขาถึงชมชมก็ได้นะครับว่าก็ได้ เออใช่ไหมครับเขาก็ต้องแสดงความเห็นได้อะเพราะพวกคุณกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนอ่ะคุณมีอำนาจคุณเป็นถึงนายกเป็นถึงผู้บริหารน่ะ เนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็รายงานข่าวว่าเอ่อวันนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการอุทธรณ์คำสั่งอะไรอีกหรือเปล่าแต่ว่าเอ่อตัวศาลเนี่ยนะครับก็ผมจำไม่ได้ศาลไหนแต่ศาลก็มีคำสั่งนะฮะให้ยกเลิกการแบน เอ่อคลิปที่ธนาธรมาพูดถึง บริษัทสยามไบโอฟาร์มนะครับ โทษสยามไบโอไซน์ไม่ใช่ไบโอฟาร์มสยามไบโอไซน์ นะฮะ เนี่ยวันนี้ก็มีข่าวเหมือนกันเห็นไหมครับวันนี้ก็ก็ต้องพูดชื่นชมมีข่าวให้พูด ให้ชื่นชมวันนี้ท่านเอกอัครราชทูต จีนนะครับ พี ดี อาร์ ซี เนี่ย People Democratic Republic of China เนี่ยนะครับ ก็ได้เข้าพบ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ แล้วก็ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออแล้ว ง่ายๆเลย เมื่อไหร่เราจะได้นะครับวัคซีนนะครับเมื่อไหร่เราจะได้วัคซีน โควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ก็มีข่าวว่า ดีเจมะตูมเนี่ยตำรวจให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในเรื่องของการฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อแล้วก็การฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับ มีข่าวการแพร่กระจายของ เอ่อ ผู้ติดเชื้อ แปดสิบเจ็ด รายนะครับมีข่าวโจไบเดนนะครับ เห็นไหมครับ อเมริกันยังจะไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกัน หมู่ได้นะฮะคาดว่าต้องใช้เวลา หนึ่งปีถึงจะสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างนี้ครับ อ่าเอามีคนทักทายมาแล้วขอโทษทีขอโทษทีอ่าสวัสดีนะครับผมคือประเด็นของผมคือ เอ่อผมไม่เชี่ยวชาญการเมืองพม่าเลยครับผมขออนุญาตนะฮะผมรู้ว่าเขาก็ เขาเป็นยูเนียนน่ะนะครับเขาไม่เหมือนเราเขาเป็นยูเนียน เขาเรียกว่าอะไรยูเนียน เอ่อสห พันธรัฐพม่ามั้งนะครับเมียนมาเมียนมาขอโทษใช้คำผิดนะบางคนก็ใช้พม่า บางคนก็ใช้เมียนมา ประเด็นของผมวันนี้คือ แหมมันนะมีข่าวที่แบบว่าเฮ้ยคุณไม่รู้เรื่องคุณไม่ใช่หมอก็อย่าพูดดีกว่าผมว่าไม่ถูกอะนะผมว่าไม่ถูกครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราเป็นประชาชนนะเราต้องถามเนี่ยคำถามแค่นี้เอาคำถามแค่นี้ ง่ายๆว่า สรุปประชาชนทั่วไปเนี่ย คิดว่าอย่างไรนะครับ ออตอบประชาชนทั่วไปได้ไหมว่าทั่วไปนะครับไม่ใช่กลุ่มที่มีความเสี่ยงนะ ตอบประชาชนทั่วไปได้ไหมว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ จะได้รับวัคซีนเหมือนประเทศอื่นเขาบ้างอ่ะผมมี ก็ไม่ค่อยอยากพูดนะเขาบอกว่าเออ เออไม่พูดดีกว่าถามแค่นี้นะครับว่า เออฉากใหม่ผมสวยไหมฮะเนี่ยนะครับสวัสดีฮะคุณโทนี่เชนนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเราก็มีแต่เรื่องไทม์ไลน์ไทม์ไลน์อันนั้นถ้ามันมีการฉีดวัคซีน บ้างแล้วเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนะครับหรือมีความหวังบ้างเนี่ย ที่แบบชัดๆตอบชัดถ้อยชัดคำนะฮะชัดถ้อยชัดคำไปเลย นะฮะเนี่ย นายกเปิดทำเนียบต้อนต้อนรับอุปทูตจีนนะครับอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ส่งความปรารถนาดีถึง สีจิ้นผิง หลีเขอ เค่อเฉียงขอบคุณความร่วมมือในช่วงยากลำบากเผย นะฮะในเครื่องหมายคำพูดซีโนแวคได้รับอนุญาตจากทางการให้ส่งออกแล้วพร้อมส่งถึงไทย อ่าพร้อมส่งถึงไทย นะอ่าลองคลิกเข้าไปอ่านครับนี่กรุงเทพธุรกิจเลยนะ นะครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับทักทายมานะครับ สวัสดีคุณโทนี่นะครับสวัสดีคุณอเล็กนะครับ การเมืองพม่าผม ไม่รู้เรื่องจริงนะครับพูดตรงๆเลยนะครับขอโทษนะฮะ พูดตรงๆเลยนะครับ เขาบอกว่ายังไงมีโฆษณามีโฆษณา ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลไทยยืนยันที่จะจัดหาวัคซีน ให้ครอบคลุมร้อยละห้าสิบของประชาชนอย่างรวดเร็วที่สุด โดยจะเริ่มฉีดวัคซีนแก่ประชาชนตามที่ได้กำหนดกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการฉีดเร่งด่วนก่อน ซึ่งฝ่ายจีนแจ้งว่า วัคซีนจากบริษัทซีโนแวคได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจีนให้ส่งออกแล้วพร้อมจะส่ง มายังประเทศไทยโดยเร็วที่สุด เมื่อไหร่อ่ะ โดยเร็วที่สุดตามที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อไหร่ นะครับก็มีข่าวว่าคาดว่านะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขวันนี้ก็ ให้สัมภาษณ์ใช้คำว่าคาดว่า จะเริ่มฉีดได้ของซีโนแวคภายในกุมภาซึ่งดีมาก นะครับซึ่งดีมาก นะครับแล้วก็ต้องให้กลุ่มเสี่ยงเขาก่อนให้คุณหมอให้บุคลากร ทางการแพทย์เขาต้องฉีดก่อนนะครับ ต้องไล่ไปตามกลุ่มเสี่ยงครับไม่มีปัญหาหรอกแต่มันต้องตอบให้ ชัดถ้อยชัดคำ นะแล้วก็ ผมอยากจะไลฟ์วันนี้อยากจะเตือนว่า เราอะ คือประชาชนเจ้าของอำนาจทุกคนไม่ว่าคุณจะเลือก เขาไปเป็นรัฐบาลหรือไม่ก็ตามเนี่ย ตามหลักการตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยสสนะครับ คอรมอเนี่ย ต้องทำให้กับ ปวงชนชาวไทยเป็นตัวแทนของ ปวงชนชาวไทยทุกคน นะครับไม่ได้เลือกพรรคว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เลือกพลังประชารัฐคุณไปฉีดที่หลังอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น คน ราษฎรคนไทยเนี่ยเขามีสิทธิ์ ที่จะชื่นชมนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะชื่นชมเขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ พูดง่ายว่าด่าแบบสุภาพแล้วกันเอ้ยทำไมยังไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เห็นด้วยทำไมโครงการมันช้าจังทำไมต้องไปโหลดมือถืออะไรต่างคืออย่าไปด่าเรื่องส่วนตัวอย่าไป อะไรของเขาใช่ไหมครับอขอโทษทีนะ ผู้รับเหมาหักหลังประชาชน นะครับประเทศรอบข้างเราเริ่มนะครับเริ่มจะได้ฉีดไทยยังไม่ได้เลยจะผลิตเองทำไมในเมื่อซื้อมาถูกกว่าผมเข้าใจว่าการผลิตเองเนี่ยก็ดีนะครับของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยก็ดี เพียงแต่ว่า ในขณะที่ยังทำไม่ได้เนี่ยถ้าเราเริ่มได้เหมือนกับที่อื่นที่เขาเริ่มเนี่ยนะครับ มันทำให้ความเชื่อมั่นในความเห็นของผมนะ เดี๋ยวก็ด่าว่าโอ้ยคุณไม่รู้เรื่องอะไรวันๆนั่งพูดแต่เอ้า ก็ผมจ่ายภาษีให้คุณผมก็ต้องพูดได้ป่าวะ เออใช่ไหมหลักการมันมีอยู่แค่นี้เองคุณจะรับแต่ว่าเอ่อเรื่องของแบบชมอย่างเดียวมันคงไม่ได้มั้งนะคนก็ต้องถามอ่ะ นะครับขนาด แหมไม่พูดแล้วกันเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดนะฮะ เอ่อเอกชนนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์แอสตราเซเนกาเอ่อเข้าได้ครับนะครับอันนี้ยืนยันชัดเจนเข้าได้เอาว่าผมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแล้วกันใครจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นเอกชนเนี่ยก็สามารถที่จะนำเข้าได้แต่จะต้อง ได้รับการอนุมัติ จากองค์การที่เรียกว่าอย.หรือองค์การอาหารและยาต้องมีการขึ้นทะเบียนนะครับต้องทำตามที่ มาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ย ผมไม่ทราบที่อื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมทราบว่า สถานที่ของเมืองไทยที่จะฉีดวัคซีนได้เนี่ยจะต้องมี ใช้คำว่า สถานพยาบาลอยู่ด้วยเพราะว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขที่ผมได้รับข่าวมาเนี่ยนะครับเขายืนยันว่า จะต้องมีการ เอ่อ observe หรือว่าให้พักดูอาการอย่างน้อย สามสิบ นาที แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเขาก็เตรียมกันแล้วว่าถ้าฉีดเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามสิบเจ็ด นาที แสดงว่า ฉีดเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้อง ดูอาการตรงนั้นก่อน สามสิบ นาที ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เคยพูดให้ฟังมันเป็น วัคซีนไวรัส อ่านี่ผมพูดอีกทีหนึ่งทุกปีเนี่ยผมเดี๋ยวปีนี้ก็จะไปฉีดนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วคุณหมอเขาจะพูดเหมือนเดิม ซึ่งเป็นหมอที่มีจริยธรรมมาก เขาก็จะพูดเลยว่าปีนี้ฉีดแล้ว มีการหวังผลได้กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีปีไหนที่ฉีดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัคซีนเอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยวัคซีนตัวโควิดเนี่ยก็ไม่มีหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ บ้าง หกสิบ บ้าง เจ็ดสิบ เก้าสิบ บ้างนะครับ แต่เขาต้องมี รายงานนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมอย่างนี้นะครับ คุณหมอเขาจะพูดเลยว่า ถึงจะฉีดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกับโควิดเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้อีก แต่อาการจะ ไม่รุนแรง นะครับ และและย้ำว่า เป็นความสมัครใจ เพราะฉะนั้นเมื่อ วัคซีนโควิด สิบเก้า มาถึงเมืองไทยแล้ว ไม่มีใครบังคับคุณนะณเช็คตอนนี้นะฮะ คุณไปฉีดก็ได้ คุณจะไม่ฉีดก็ได้ แต่วันนี้ที่ทุกคนถามคือทำไมประเทศอื่นๆอื่นๆอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเก้าประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีเค้าลางแล้วว่าเขาจะได้จากโควัคเท่าไหร่ เขาจะได้จากที่ไหนเท่าไหร่ ของเราเนี่ยก็คาดว่า นะครับ คาดว่าเห็นไหมฮะ คาดว่าในเดือนกุมภานี้ก็จะได้เริ่มฉีดจากซีโนแวคนะครับ คาดว่าตามข้อตกลงสัญญา มิถุนายนนะครับ ถึงจะได้รับโดสจาก บริษัท แอสตราเซเนกา ซึ่งมีข้อตกลงเทคโนโลยี transfer กับ บริษัทที่ชื่อสยามไบโอไซน์เห็นไหมครับ คาดว่าแต่ทุกอย่างเนี่ยมัน ผมว่า มันต้องตอบให้ชัดๆนะครับ คือคนมันจะได้มีความหวัง เศรษฐกิจมันจะได้มีความหวัง จะค้าจะขาย เออ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น น่าจะเปิดประเทศได้มากขึ้น น่าจะค่อยๆนะครับ เอ่อ ทำให้มันมีการท่องเที่ยวมากขึ้น ตอนนี้ท่องเที่ยวไปคนก็ ระวังไปนั่งเช็คไทม์ไลน์ไปจนเดี๋ยวนี้ผมเลิกเช็คแล้วนะไทม์ไลน์อ่ะ เพราะว่ายิ่งเช็คยิ่งเวียนหัวครับ คุณไปเช็คก็คือในอดีตที่ผ่านมา หน้าที่คุณที่ดีที่สุด ก็ดูแลตัวเองใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ อย่าเอามือเข้าไปแตะปากจมูกตานะครับ เอ่ออย่าไปอยู่ในที่ที่แออัดถ้าเลือกได้ก็รักษาระยะห่างถ้าเลือกไม่ได้ต้องขึ้นรถสาธารณะขึ้น บี ที เอส ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ลงมาแล้วก็ทำความสะอาดทิ้งหน้ากากอนามัยซะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เออ นะสถาบันวิจัยของรัฐ มีคนเก่งทำไมต้องให้เอกชนทำอ่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องถามได้ใช่ไหมครับ เอกชนนำเข้าได้นะครับอ่า โอเคผมไลฟ์มาสิบห้านาทีแล้วนะครับก็ มาสั้นๆแค่นี้แหละท่านก็ลองไปดูได้นะครับเนี่ย เอาคอมเมนต์ออกก่อนขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มานะฮะนี่นะอ่าอันนี้ข่าวนี้ก็จะตรุษจีนแล้วก็มาเยี่ยมนะครับ เห็นไหมฮะแพลตินัมฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกจุดเออต่อไปเนี่ยเราจะมีเอ่อ พาสปอร์ตวัคซีนนะครับเข้าใจอย่างนั้นนะใครฉีดแล้วก็จะได้รับพาสปอร์ตวัคซีนว่าเออคุณได้รับการฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับมันก็ทำให้ trust economy ความเชื่อมั่นมันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้อ่าเข้าไปดูสินะครับ เป็นยังไงบ้าง เออนี่ผมยังทำ overlay ไม่ค่อยดีอยู่นะฮะโทษทีนะทำด้วยตัวเองนะฮะ อ่าตำรวจพิสูจน์ภาพจากบันทึกกล้องวงจรปิดโรงแรมนะครับมีผู้เข้าร่วมงานสิบสี่คนออกหมายเรียกเข้ารับทราบข้อกล่าวหาผิดพรบควบคุมโรคติดต่อ และผิดพรกฉุกเฉินนะครับอ่า อ่าโอเคห้องจัดเลี้ยงไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับโรงแรมเจ้าของสถานที่ไม่ได้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงไม่มีความผิดอ่าเห็นไหมครับก็ชัดเจนก็เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับ ถ้ามีความจริงใจก็ไปให้ให้การนะครับแล้วก็ ต่อสู้ไปในช่องทางของกฎหมายถ้าคุณมะตูมคิดว่าไม่ผิดก็ต่อสู้ไปนะครับตอนนี้เราก็ต้องให้โอกาสคุณมะตูม ทั้งในเรื่องของ ทางสังคมความเป็นจริงแล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้ในข้อกฎหมายนะครับนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ โอเคก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้มาสั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวหิวข้าวจะไปกินข้าวแล้ว อ้าวอย่าลืมอย่าลืมขอโทษที ต้องมีอันนี้ <laughs> อย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ใช้ StreamYard นะฮะ สามารถที่จะเอา StreamYard ออกไปได้เพราะว่าผมจ่ายเงินก็ทำเป็น โฆษณาของ Pro Plugin ก็ได้นะครับเนี่ยผมอยากทำให้ Overlay มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ผม ต้องไปหัดทำอะยังทำไม่เป็น ตอนนี้มันเป็นได้แค่นี้อยู่ท่านว่าอันไหนสวย อันนี้เป็นของ StreamYard เขานะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นไลฟ์แล้วก็มีภาพผมอยู่ข้างล่าง <laughs> เล่นไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆอย่าไปคิดมากว่าคนจะ ดูเยอะไหมอะไรทำให้ พยายามพูดให้ ให้เป็นตัวเองมากที่สุดนะครับสุภาพแล้วก็ ไม่ไประลานใครแต่ต้องวิจารณ์ได้นะท่านเป็น คนของประชาชนท่านเป็นผู้บริหารประชาชนถามชมบ่นด่าได้ นะฮะอย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา ถามชมบ่นด่าอะไรเงี้ยได้นะครับถามเรื่องที่เขาทำงาน มันดีไหมไม่ดีก็วิจารณ์ถูกไหมครับ ถ้าดีก็ชมนะครับชมได้ไหมชมได้ นะครับชมก็ต้องรับฟังกันด้วยเออเขาทำงานดีนะอย่างเนี้ยโอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ